เฮียคลิปมีคุณภาพจังวะ อืม งั้นก็ไปเล่นมินิเกมกันเลย
โอเค ตอนนี้อยู่กับรายการ TYSTH กับช่วง โอเค วันนี้เราจะมาเล่นอ๋อ ที เอ็น ที Run กัน มันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยกูจะพูดไปตอนนี้กูอยู่ในเกมแล้วเนี่ย อ้าวไอ้นี่มันชอบตัดหน้า ผู้หญิงจะเป็นผู้หญิงเลย เราเป็นคนดีเราจะไม่ทำอะไรผู้หญิงเลยฮะ
แน่นอน เราเอ้ยเราเน้นปั่นฮะเราไม่เน้นนี่ ไม่เน้นที่หนึ่งแล้วกูเน้นปั่นเดียว ปั่นแม่งทุกสาขาเว้ย เวลาดีเลยที่แบบสิ้นเปลืองมากโอ้ชุบ
อาชีเกเตโรทโบดูลายเอมอน ชุก
เสียงเพลงเขาเสียหมด โอ้แบบแบบนี้แล้วเราจะชนะไงวะเนี่ย เออมาดิ โนบีสแกตหยุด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 พอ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  เลย What the fuck What the fuck เฮ้ยรอดได้ไงวะสงสัยเราคงเก่งเกินนะอืม โอ้เจ้า อะไรเราคงเก่งเกินนะ